ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ บริเวณที่เขาจะแข่งเรือนะท่านผู้ชม ป้ายเขาระบุว่าฮักนะ อีเซ อำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณ แอดโพธิ์ศรีสุวรรณอันนี้เรือตั้งโชว์ไว้เป็นเรือประเภทหาปลาท่านผู้ชมตอนนี้เรือบาง ลำก็กำลัง มาถึงบริเวณสนามท่านผู้ชมกำลัง หาเพื่อที่จะนำเรือลง สนามนี่บริเวณสนาม น้ำท่าทางจะลึกทีเดียว ทีมงานฝีพายกำลังจะ นำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชม
ขยับมานิดนึงบ่
ไปอยู่สตาร์ทที่นู่นก็เส้นที่นี่
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
คืออาจจะขยับเข้ามาได้อยู่แนวระดับเครื่องเสียงน่ะ
กำลังย้ายแพออกขยับเพื่อที่จะ ให้ทีมเรือนำเรือลงตรงจุดนี้ก็เลยต้องขยับแพออกท่านผู้ชม
กับทีมเรืออะไรนะสิงห์ตะวันนาวา
จริงๆเหรออุ้ย
ใช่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 
นึกว่าไม่ มาก็แบบไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าแล้วแล้วเรือเรือสี่สิบฝีพายเหรอ
ครับผม ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ออกมาช่วงกี่โมงท่านเนี่ย
ออกมาประมาณ
หกโมงเช้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่หกโมงเช้า
ออกมาเส้นไหน
มาเส้นยโสธรแล้วก็เข้ามามหาชนะชัย
อ๋อ มาเจอโดยบังเอิญเนาะนึกว่าจะไม่เจอกันซะแล้วล่ะ
ครับผม ครับครับ
ก็เห็นว่าเขาจัดเมื่อวานไปรอบหนึ่งจัดเรือ
เอ้า จัดเรืออะไร
จัดเรือประเภทอะไรหาปลาอะไรสักอย่างนี่แหละทีนี้วันนี้จะเป็นสี่สิบฝีพายเนาะมาในนามอะไรนะครับ
สิงห์ตะวันนาวาครับ
สิงห์ตะวันนาวาเหรอเรือมาจากไหนไม่ค่อยได้ยินชื่อเลย
ไม่ค่อยได้ยินแต่ที่รู้ๆน่าจะเป็นผู้สนับสนุนเข้ามาครับผม
อ๋อเหรอครับ โอ้บรรยากาศเขาเป็นน้ำเพิ่งมาถึงเนาะ
เป็นยังไงพี่จาริงเรื่องวัฒนธรรมจารีตวัฒนธรรม
ก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยที่บ้านนะเขาจัดงานเดี๋ยวมีกีฬาต่อ ครับโอ้ดีใจมากเลยมาเจอตอนนี้เรือกำลังอัน อืม ผ่านบัวขาว โอ้ยมา อันนี้เรือสี่สิบฝีพายผ่านบัวขาวนี่มาจากไหนนะครับ
บ้านห้วยครับผม
บ้านห้วยคือจังหวัดนี่เลยเนาะศรีสะเกษบอก
ครับผม
อ๋อ
อำเภอราศีสไลย
อำเภอราศีสลายก็ มาจากทางนู้นเนาะ
ครับ
วันวันวันนั้นก็แข่งไหมวันวันที่ อ่าที่จัดที่ราศีสลายลงไหม
ครับผมตรง
ลงเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นเรือเรือเรือไม้หรือเรือ
มันเป็นแบบ
เรือขอน
ครับผม
เรือขอนเนาะ สี่สิบฝีพายอันนี้เดินทางกำลังมาถึงเลยนะครับ โอ้ แต่ อันนี้พอทราบใช่ไหมน้ำอะไรแม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำตัวนี้ไม่รู้
เออเนาะ
แม่น้ำมูล
มันมันชื่อน้ำอะไรครับตรงนี้
เป็นลำห้วยทับทันนะครับผม
ห้วยอ๋อห้วยทับทันใช่ข้อมูลถูกต้องเนาะห้วยทับทันโอ้แต่มันไม่ไหลเนาะครับเนาะ
ไม่ไหลครับเพราะตอนนี้น้ำนิ่งครับ
อ๋อน้ำครับขอบคุณมากครับวันนี้กำลังนำเรือลงเนาะผ่านบัวขาว ครับเป็นประเภทเรือขอนนะครับ โอ้มาจากอำเภอราศีสไลย เป็นเรือชื่อเรือผ่านบัวขาวนะประเภทเรือขอนท่านผู้ชม
ใช่แต่ถนนผ่าหมู่บ้านก็เลย
อ๋อผ่านหมู่บ้านมันก็ต้องอาจจะใช้เวลาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ตอนตอนตอนแข่งที่อำเภอราศีสไลยได้เข้ารอบไหม
ที่ไหนครับ
เอ๊ะลำนี้น่ะ
ที่ราศีเหรอ
ใช่ใช่ปี
อ๋อไม่ครับไม่
ไม่ไม่เนาะเป็นเป็นเรือขอนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นเรือขอน แต่ก็โหรักรักษายากเหมือนกันเนาะ
ครับ
เพราะมันมันน้ำน้ำน้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าเรือไม้ปกติเนาะครับ
ใช่ครับ
โหก็ต้องรักษาด้วยเนาะเรือแล้วน้ำหนักมันจะเยอะกว่า กว่าเรือทั่วไปเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับตอนนี้กำลังประกอบหัว หัวเรือเรียกถูกไหมหัวเรือเรือโขน
คนเรือ
โขนเรือ
เอาหมุนทีละ
ครับ
เนี่ยมึงนี่ตินอ
กำลัง ครับให้ประกอบกับหัวเรือสนิทกันเดี๋ยวก็จะ ประกอบทำพิธีไหว้แม่ย่านางต่อประกอบโคนเรือให้ติดกับเรือก่อน เป็นห้วยลำน้ำห้วยน้ำทับทัน แป๊บหนึ่งนะครับ นั่นเป็นเรือนครเทวีกำลังลากเข้ามา หลวงพี่ก็จะ เป็นหัว <laughs> ผู้คุมเรือนำมาด้วยท่านอาจารย์พระอาจารย์นะครับ นครเทวี <laughs> สวัสดีครับ แต่รู้ข่าวเรียบมาเลย <laughs> สวัสดีครับโอ้ดีใจพ่อตอนนี้พี่นครเทวีกำลังโอ้ดีใจมากเลย <laughs> จับมือหน่อย เยี่ยมเยี่ยม ครับขอบคุณขอบใจหลวงพี่พระอาจารย์ก็มาคุมพาทีมงานมา ทีมนครเทวีพี่น้องน่ารักสุดๆเลยเจอกันอีกแล้วฝากแรงใจแรงเชียร์พี่ๆทีมงานนครเทวีด้วยนะครับ สุดยอดของเรือนะครับ เจอกันเขาทักทายสวัสดีกันธรรมเนียมปฏิบัติของทีมฝีพายเรือนะครับ สุดยอดตอนนี้กำลังเตรียมเพื่อที่จะนำเรือลงเนาะสู่สนามเดินทางมาจาก อำเภอท่าตูม สุดยอดวันนี้นะ ตอนนี้พี่น้องชาวเรือก็กำลังเตรียม นำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชมเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นี้เอง จากทีมงานนครเทวี เป็นเรือนครเทวี อันนี้มาจากอำเภอมาจาก มาจากราศีสไลด์ท่านผู้ชมสุดยอดเลยประกอบ เรียกอะไรท้ายเรือให้สนิทกันท่านผู้ชม ให้ยึดติดกับเรือสนิทกันนะครับ สวัสดีครับ นครเทวีท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วเนาะเจอกัน ค่ะสวัสดีครับขอให้โชคดีเด้อ ครับ ดีใจมากเลยได้มาเจอทีมเรือพี่ๆอ่า บ้านเอ่อห้วยนะครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับทีมงานพี่ๆนครเทวี อันนี้คือบรรยากาศตอนเรือกำลังที่จะนำมาถึงสนามท่านผู้ชมแต่ละลำก็สารวัตรเตรียมเพื่อที่จะนำเรือประกอบแล้วก็จัดแจงลง สู่สนามเพื่อที่จะทำการแข่งขันในลำดับเวลาต่อไปนะครับ พระอาจารย์ก็คุมดูแลทีมงานน้องๆ อ่า อย่าง ใกล้ชิดทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวใส่น็อตนี้ก่อนไม่จนรีบตะน็อตนี้สัก
ทีมทีมของฟ้ามหาราชท่านผู้ชม ที่เห็นเดินมานู่นน่ะ เป็นพี่ๆทีมงาน เอ่อหงฟ้ามหาราชนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานแต่ละทีมก็กำลังทยอยเดินทางมาถึง บริเวณสนามกันอย่างคึกคักทีเดียวแล้วก็ตระเตรียม เพื่อที่จะ จะลงสนามแข่งขันในเวลาอีกไม่กี่ นาทีข้างหน้าท่านผู้ชม ให้กำลังใจทุกทีมด้วยนะครับ ประกอบให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะนำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชม ฝั่งนี้เป็นทีมนครเทวีเด้อ อากาศจะร้อนนิดหน่อยท่านผู้ชมเพราะว่า นี้เรือก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะนำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชม เนี่ยคือบริเวณหน้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขยับแพออกจากส่วนนี้ไปเพื่อที่จะ ขยับออกจากส่วนนี้ไปนะครับจะให้เรือลง ตรงบริเวณนี้ ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็ขยับแพออกจาก จุดนี้ไปนะครับ จะเป็นจุด ที่นำเรือลงสู่สนามนะครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงกับ ห้านาทีท่านผู้ชม
เอาไอ้สุด สุดหัวสุดหัวผาต้องพูด
เอาแบบเนี้ยไม่เห็นเลยวะ
แมนแมน
เออเอา
หนึ่งสองขอบคุณมากนะครับ เห็นป้ายหมดเลยสวยมาก คนเทวีอยู่ท่าตูมบอก
แต่ก่อนเป็นบัวขาวกับบัวสอน
ครับ ครับผม
เนี่ยสมัยนั้น โยมแม่พูดว่าคนแก่พูดว่าเรือมันไม่วิ่ง
ครับ
ก็เลยขายไปให้บ้านนี่เลยเขาก็เลยใช้ผาดบัวขาว
โอ้ นี่นะครับโอ้สาธุข้อมูลสุดท้ายได้รับข้อมูลจริงๆเลย
น่าจะ
เรือเรือบ้านนะ
เกือบร้อยปีแล้วมั้ง
เป็นร้อยปีแล้วนะครับ
แต่หลวงพี่ไม่คืนเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลยอนุรักษ์ได้นานนะครับเนาะ
เขาจะไปทำใหม่อยู่
อ๋อ
จะไปทำช่างออด
ครับ โอ้ขอบคุณข้อมูลอาจารย์มากเลยได้ทราบท่านผู้ชมเนี่ยข้อมูลจาก เป็นเรือมาจาก อ่าท่าตูม
เรือมาจากบ้านตูมเลย
นั่นน่ะสิ
มาจากท่าตูม
เนี่ย
เรือนี่เป็นเรือก่อนนครทีวี
เนี่ยของนคร
โอ้พี่น้องกันเลยเนาะเจอกันอีกแล้ว
อันนี้พี่
ซื้อมาจากบ้านนี่แหละ
ครับผม
แต่ก่อนมันมีสองลำมีบัวขาวกับบัวสอนตอนนี้ขายมาให้บ้านพวกโยมนี่แต่บัวสอนมั้นพัง
ครับ โอ ครับ
ก็เลยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอองค์เก่าหลวงพ่อ
โอ้
เอ๊ะนางสาววันดีเนี่ย
พัดเอา ฮะ
นางสาววันดีกับสินสมุทร
อืม
มาจาก มาพร้อมกันเลยกับลำนี้
อ๋อ
สินสมุทรบ้านหนองแคกับวันดีบ้านเขมาศ
กับอันนี้น่ะเหรอ
อันนี้อันนี้ไม่รู้แต่ถ้าถ้าลำเนี่ยจำได้เพราะคนแก่พูดให้ฟัง
โอ้ โอ
ไปว่าเรื่องนี้เป็น
้ ทีมงาน
เดี๋ยวหลวงพี่จะไปสืบ
เออ
เดี๋ยวเอาประวัติแล้วมาทำไว้
ประวัติมาทำประวัติไว้เนาะ
แชมป์จุด
โอ
ก็ขอ้งเขาแชมป์แต่ว่าอยู่ท่าตูมไม่แชมป์ก็เลยขาย
<laughs> ก็เลยขายให้ทางด้านนี้ขอบคุณมากที่ช่วยอนุรักษ์เอาไว้เนาะครับพ่อ
ก่อนในแชมป์จนเขากลัวเลยนั่นนี่
ขึ้นชื่อทีเดียวเนาะครับเนาะโอ้ ไปสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับราศีสไลด์
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่หลงเหลือเรือโบราณแล้วนี่
เนี่ยเรือเราไม่บาทเอา
โอ้
เมื่อก่อนนะโว้ยนะ
มาจากท่าตุ้ม
ร้อยคนก็ไม่ขึ้น
โอ้เมื่อก่อนมันหนาเนาะครับเนาะมันจะหนา
เป็นเรือคอนเนาะ
อื เป็นเรือขอน
จริงๆไม่ไม่ไปตามไปทำหรอกอนุรักษ์ไว้
ครับ
ยกไว้ หลวงพี่ว่ามันพูดจริงนะไม่ไปตามไปทำหรอก
อ๋อ
เพราะ
อ๋อไปไปแก้ไขปรับปรุงใหม่ใช่ไหมพ่อ
แล้วก็ลำ แล้วก็ลำเก่านี้เอาไว้ข้างบนเลยนะไม่เก็บไม่ อันนี้ลำจากท่าตูม
นี่จากท่าตูมข้อมูลมาจากท่าตูม
นี่ลำเด็ก แล้วเขาจะทำไปทำใหม่อีกนี่หลวงพี่ว่าเสียดาย
อ๋อ
เรือ
ทำใหม่แล้วก็ ทำก็ไม่ได้มัน
ครับ
ไม่มีหวังแล้วเพราะว่าเรือมันบวม
อ๋อโอเคตอนนี้กำลัง
มีมอดเจอร์
อ๋อมาเจือกำลังยกเรือลงสู่สนามนะครับเนาะสุดยอดเลย โอเคครับผมตอนนี้กำลังนำเรือลงสู่สนามนภานบัวขาว ทีมงานพี่ๆกำลัง จะต้องใช้ทีมงานช่วยกันนะครับ จะได้ ท่านผู้ชมดูสิเห็นไหมเวลานำเรือลงสู่สนามก็จะใช้ พละกำลังแล้วก็ใช้ทีมงานฝีพายกัน ช่วยกันสุดแรงทีเดียวกำลังยกแล้วท่านผู้ชม เนี่ยยกลงแล้ว เห็นไหมก็จะใช้ เนี่ยบางคนก็วิ่งมาช่วยกันทำนี่แหละคือพี่น้องชาวเรือเวลามีเห็นบรรยากาศ พี่น้องชาวเรือยกลงก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะ ผ่อนเบาแรง ไปแล้วท่านผ่าน กำลังนำเรือลงสู่สนามแล้ว มาท่านผู้ชมตอนนี้กำลัง พี่ๆกำลังนำเรือลงสู่สนามใช้พละกำลังใช้พี่น้องเยอะทีเดียว ป้าป้าครับป้าป้า โอ้ยับปล่อยท่านผู้ชมนี่แหละคือบรรยากาศ
เอากระสอบห้องทองมาได้กัน เฮ้ยกระลากกระสอบตั้งแต่ไหนวะ
เรียบร้อย ไม่ผู้ชมวิธีการนำเรือลงก็จะต้องใช้ผู้คนฝีพายเยอะทีเดียว ตอนนี้เรือลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยสวยงามทีเดียว
เย็นเจ็บเจ็บเจ็บ
เรียบร้อยไม่มีน้ำเข้าเลยแม้แต่นิดเดียว
ผมผมผม
เก่งมากเลย
เดี๋ยวผมไปเอง
นั่น
พอท่านดงหัน
โอเคตอนนี้ ผ่านบัวขาวก็นำลงลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แล้วต่อจากนั้นก็เป็นนครเทวีเป็นคิวระดับต่อไป สวยงาม สวยงามมากทีเดียว เป็นเรือประเภทเรือขอนท่านผู้ชม ไปก็จะเป็นเรือพี่ๆน้องนครเทวี เดินทางมาจากอำเภอท่าตูมวัดโพธิ์พฤกษาราม กำลังนำเรือลงสู่สนามแล้วท่านผู้ชม จับตาดูดีๆต้องใช้พี่น้องชาวเรือกันเยอะนะครับ เพื่อผ่อนน้ำหนักจากหนักสู่เบา ก็อาศัยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ